กลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงที่สองนี้กับช่วงอ่านเกมนะคะคุณผู้ชมแต่อย่างที่บอกไปว่าหลายคนบอกว่าก็เราก็รอดูแหละว่าช่วงไตรมาสสองตัวเลขต่างๆนั้นจะออกมาอย่างไรบ้านเราเองเรายังไม่เห็นตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่สองแต่ว่าพอเมื่อคืนนี้เราเห็นตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองของสหรัฐหลายคนบอกว่าโอ้โห โอ้โหแม้ว่าจะแม้ว่าจะดีกว่าที่ตลาดคาดเอาไว้แต่ สามสิบสองจุดเก้า ที่ติดลบไปมันมีนัยยะขนาดไหนและที่สำคัญก็คือเราจะเราจะเห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นกระจกสะท้อนกลับมาที่บ้านเราได้ไหมประเมินภาพรวมกันแล้วก็รวมไปถึงก่อนหน้านี้นะคะเราพูดคุยกันกับพี่เล็กพี่ชัยพี่เล็กบอกว่าจริงๆมันมีทางเลือกนะกับหุ้นกลุ่มที่คาดว่าผลประกอบการน่าจะออกมาดีแล้วมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาโดยตลอดแต่ตอนนี้คือกลุ่มนั้นกำลังจะประกาศแล้วเราต้อง action อะไรก่อนที่เขาจะประกาศไหมหรือสามารถโฮข้ามไปได้เลยพูดคุยกันนะคะกับพี่เล็กพี่ชัยเลิศสุพงศ์กิจจากบริษัทหลักทรัพย์ธนชาติพี่เล็กสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจอยครับ
วันนี้เราเจอเจอกันในรูปแบบใหม่นะคะพี่เล็ก จะได้เห็นหน้าค่าตากันด้วยคิดถึง <laughs> ค่ะอย่างที่เกริ่นไปบอกคุณผู้ชมไปพอเราเห็นตัวเลข
ครับ <laughs> เชิญครับ
จี ดี พี ไตรมาสสองของสหรัฐพี่เล็กติดลบไป สามสิบสองจุดเก้า จริงๆบ้านเราบอกว่าจะเป็นตัวเลขสองหลักนะแต่ว่าอาจจะไม่ถึง ยี่สิบ เราก็เราก็ตกอกตกใจกันจะแย่ละ
ตัว นะ
คือคือมันจะเป็นอะไรที่สะท้อนมาแล้วทำให้เราเห็นอะไรที่มันเซอร์ไพรส์หนักขนาดนั้นไหมคะพี่เล็ก
อืม เอ่อไม่หรอกครับคือในในกรณีของบ้านเราเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับเอ่อกรณีของของบ้านเรานะครับมันเห็นชัดเจนมากเพราะว่าเราพึ่งพิงการท่องเที่ยวเนี่ยสูงนะฮะสัดส่วนรายได้จากการท่องเที่ยวอย่างเดียวเนี่ยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยปาเข้าไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ตรงนี้เนี่ยเราปิดเมืองเลยเป็นรายได้ก้อนนี้ศูนย์นะฮะแล้วมันเข้ามาเต็มๆนะจนถึงวันเนี้ยคือเข้าสู่ไตรมาสสามแล้วก็ยังไม่มาเพราะฉะนั้นก้อนนี้เต็มๆ
อืม อืม ค่ะ อืม
สิบสองเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ครับที่หายไปเลยแล้ว
ค่ะ ส่งออก
คนไทยที่หายกันเองนะท่องเที่ยวไทยเนี่ยอีก
อืม
สามเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็กระปิดกระปลอยเพราะฉะนั้นเต็มๆนะส่วนส่งออกก็ชัดเจนนะเพราะฉะนั้นของเราเนี่ย
ค่ะ
สองหลักชัวร์นะแต่มันจะเกิน ยี่สิบ หรือเปล่าเนี่ยไปดูกันนะทั้งปีเนี่ยที่บอกว่า จะลบประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันตกท้องช้าง ตรงเดือนตรงไตรมาสสองเพราะฉะนั้นไตรมาสสองเนี่ยเกินสองหลักแล้วก็จะติดลบน้อยลงในช่วงไตรมาสสามต่อเนื่องไตรมาสสี่เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจเอาว่าทั้งปีเนี่ยยังจะลบอยู่ประมาณนี้แหละ
อ๋อ
แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ได้สะท้อนอยู่ในราคาหุ้นไปเยอะละหุ้นที่อ่อนไหวตามภาวะเศรษฐกิจเนี่ยอย่างกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็ชัดเจนนะครับว่าพอสินเชื่อธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็คือพอเศรษฐกิจประเทศไทยเป็นไม่แปลกใจที่
อืม
หุ้นในกลุ่มธนาคารเนี่ยจะเผชิญคำถาม เรียกว่าคำถามโตๆเลยเกี่ยวกับคุณภาพของสินทรัพย์นะครับอันเนี้ย จะเห็นว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยเผลอแป๊บเดียวหลายๆตัวกำลังถอยลงไปใกล้เคียงกับจุดต่ำสุดตอนเกิดโควิดใหม่ๆคือในเดือนมีนาคมนะฮะเป็นกลุ่มธนาคารเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ายังโซซัสโซเซอยู่นะฮะยังหาฐานไม่เจอในขณะที่ตัวใหญ่อื่นๆเนี่ยอย่างกลุ่มอย่าง เอ โอ ที ตั้งแต่เมื่อวานนี้ละที่มีข่าวเรื่องการเปลี่ยนวิธีการจ่ายการันตีขั้นต่ำ เอ โอ ที ก็เจอไปอีกตัวหนึ่งแต่วันนี้ก็ค่อยๆเริ่มยืนสร้างฐานนะฮะเป็นหุ้นที่มีประเด็นลบเฉพาะตัวเนี่ยอาจจะต้องรอให้แรงขายซาลงก่อนแล้วค่อยหาจังหวะเข้าไปดูอีกทีหนึ่งในขณะที่กลุ่มที่ผลประกอบการไตรมาสสองออกมาดีเกินคาดเนี่ยราคา
อืม
perform ดีนะครับอย่างวันนี้เราเห็นตัว global นะฮะตัว global เนี่ยกำไรลบน้อยมากนะฮะแล้วถ้าดูคุณภาพกำไรเนี่ยเราพบว่า อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะที่ที่มีส่วนทำให้มีแรงซื้อเนี่ยกลับเข้ามาในหุ้น global อย่างชัดเจนครับ
ค่ะ พี่ พี่เล็กเดี๋ยวขอย้อนกลับมานึกก่อนที่จะไปดูในตัวหุ้นนิดนึง พี่เล็กบอกว่าไตรมาสสองอ่ะเราจะได้เห็น จี ดี พี ของเราอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เอ้ย ไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองหลักแน่นอน สองหลักแน่นอน แล้วก็ตัวเลข แปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเห็นติดลบในปีนี้ไม่ ไม่ได้เหนือความคาดหมาย คือมันมีประเด็นตรงที่เมื่อวานนี้พสคลเขาออกมาบอกว่าเราจะติดลบ แปดจุดห้า เซ็ตร่วงลงมาเลยเนรนาดเลยตอนบ่าย แปลว่ามันไม่ได้มีอะไรเกินจริง มันไม่ได้มีอะไรเหนือความคาดหมาย หรือทำให้เราต้องอกตกอกตกใจไปนะคะ
อ่าใช่ครับนะ
อืม
ถ้าถ้าเรื่องนี้ผมคิดว่ารับข่าวไปเยอะแล้ว
อืมอ่า
นะครับ
อ่ะ จะได้ จะได้เบาใจมากขึ้นนะคะ พอ พอคุณผู้ชมถามมาบอกว่า อ้าว พอกลายเป็นว่าติดลบแปด แต่ว่าก่อนหน้านี้เราจำกันได้แบงก์ชาติบอก แปดจุดหนึ่ง ด้วยซ้ำ ก็ไม่ได้ต่างกันมาก
ครับ
นะคะ ส่วนตัวหุ้น ตัวที่มีประเด็นก็ยังคงมีประเด็นต่อไป เดี๋ยวค่อยไปเจาะในตัว เอ โอ ที แต่ว่าตัวที่พี่เล็กเคยแนะนำเราก่อนหน้านี้ว่าผลประกอบการไตรมาสสองจะออกมาดี เขาก็ยังขึ้นต่อนะ แต่เขายังไม่ประกาศ มี global ประกาศแล้วตัว ตัวหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นเราโฮหุ้นกลุ่มที่ผลประกอบการดีต่อไปได้ไหมคะพี่เล็ก หรือว่าสถานการณ์ตลาดเป็นแบบนี้เราอาจจะต้องมีการขายก่อนหรือปรับพอร์ตอะไรในช่วงนี้ไหมคะ
คง คงอยู่ที่ valuation ถ้าเผอิญว่าราคาหุ้นเนี่ยเริ่มวิ่งขึ้นเกิน
อืม
valuation ไปแล้วเนี่ยก็อาจจะหาจังหวะขายทำกำไรเพราะก็ในทางกลับกันราคาหุ้นอาจจะตอบรับข่าวบวกไว้มากเกินไปเพราะฉะนั้นอาจจะมีแรงขาย
อืม
sell on fact ออกมาแต่ถ้าเผอิญว่าราคาหุ้นก็ยังมี upside อยู่มากพอสมควรแล้วเราดูแล้วแนวโน้มเนี่ยมีโอกาสที่นักวิเคราะห์เนี่ยจะปรับประมาณการมันขึ้นถ้าเป็นแบบนี้ก็ก็มีโอกาสจะวิ่งขึ้นต่อได้เหมือน global นะครับ
อืม
อันนี้ออกมาดีกว่าที่ตลาดประเมินประเมินไว้เยอะนะก็ทำให้มีแรงมีแรงซื้อเนี่ยเข้ามาชัดเจนนะเพราะฉะนั้นคิดว่าอย่างกรณี global เนี่ยที่ตามมาด้วยการอัปเกรดตัวประมาณการกำไรแล้วก็ราคาหุ้นเป้าหมายเนี่ยยังพอมี upside แต่ว่าวันนี้ราคาหุ้นก็ดีดขึ้นมาได้ค่อนข้างดีครับ
อืม คือถ้าตัวไหนขึ้นมาแล้วยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้อีกจากการปรับประมาณการของนักวิเคราะห์ อันนี้ไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องขายออกมานะคะ ก็ถือต่อไปได้
ใช่ครับอืม
อืม อ่ะ มา มา ตัวที่มีประเด็นเดี๋ยวตัว เอ โอ ที ต้องเจาะนิดนึงพี่เล็ก เขาก็ใจดีเนาะ
<laughs>
<laughs> เขาก็ใจดี เขาก็ปรับเรื่องของการคำนวณค่าสัมปทาน Duty Free ให้ King Power ด้วย แต่ดูตัวเขาเองเนี่ยยิ่งถอยถอยลงมา เพราะว่านักท่องเที่ยวก็ไม่มาด้วย ใครที่จะกัดฟันกับตัว เอ โอ ที กัดไหวไหมคะเนี่ย
ก็เหนื่อยชัดเจนนะฮะอย่างไรก็ดีคิดว่าราคาหุ้นได้สะท้อนเรื่องนี้ไปพอสมควรนะฮะเราคิดว่าการปรับวิธีการคำนวณเนี่ยคงทำให้การฟื้นตัวของเขาเนี่ยต้องถูกชะลอออกไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปีนะฮะอันนี้อาจจะมีปัญหาทำให้การฟื้นตัวของเขาเนี่ยอาจจะล่าช้านะคือเดิมเนี่ยเราคิดว่าประมาณสักปีหน้าสักกลางๆปีเป็นต้นไปเนี่ยก็น่าจะค่อยๆเห็นการฟื้นตัวแล้วแต่กับสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยก็คงจะถูกทอดเวลาออกไปอีกสองปีเพราะกว่าจำนวนผู้โดยสารเนี่ยจะไต่ระดับกลับขึ้นมา ใกล้เคียงกับปี สองพันสิบเก้า เนี่ย คิดว่าไม่เร็วกว่าสองปีจากนี้นะฮะเป็น เอล ที ที่เห็นราคาร่วงๆอยู่เนี่ยก็สะท้อนมุมมองเชิงลบตรงนี้ไว้พอสมควรนะฮะแต่คิดว่าดาวไซด์ไม่เยอะละเพราะเราก็มองว่าด้วยกระแสเงินสดที่สูงถึงประมาณ
อืม
เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยเพียงพอที่บริษัทจะ รับมือกับภาวะขาดทุนที่อาจจะเกิดขึ้นนะในช่วงสั้นๆตรงนี้ได้ครับ
ค่ะ พี่เล็กเกาะติดจริงๆต้องบอกว่าคุยกับพี่เล็กหลายทีแล้วก็คุยในหุ้นท่องเที่ยวหุ้นสายการบินมาเยอะ สถานการณ์นี้ถือว่าถือว่ารุนแรงแล้วก็เลวร้ายที่สุดไหมคะ เพราะเนี่ยนอกจากการบินไทยนกแอร์ก็เดินตามไปเสร็จเรียบร้อยละ
ถูกต้อง ชัดเจนเลยครับคนที่อยู่ในภาคท่องเที่ยวเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อเรียกว่าขยับไม่ได้ เรียกว่ากระทบไม่ได้เยอะแยะอะไรนะฮะแต่มารอบนี้เนี่ย ยาวที่ผ่านมาเวลาเราเจอลูกใหญ่ๆของพวก sector ท่องเที่ยวเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก สามถึงหก เดือนก็เห็นการฟื้นตัวที่ชัดเจนแต่รอบนี้ไม่ใช่นะก็มีผลทำให้หุ้นที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั้งหมดสนามบินโรงแรมสายการบินอะไรที่เกี่ยวข้องประมาณนี้เนี่ย
อืม
คิดว่าจะเป็น sector ท้ายๆเลยที่จะเห็นการฟื้นตัวครับ
เพราะว่ามันกลายเป็นว่าคือก่อนหน้านี้เราบอกว่าถ้ามันถ้ามันมีวัคซีนหรือมันมีอะไรมาหุ้นกลุ่มนี้เขาได้รับผลกระทบเขาน่าจะฟื้นกลับมาได้แต่กลายเป็นว่า อืมความคือมันมีข่าววัคซีนเป็นระยะระยะแต่มันมันไม่ได้ฟื้นเร็วเหมือนอย่างที่เราคาดการณ์กันไว้ก่อนหน้านี้นะคะ
ใช่ถูกต้องครับ
อืมก็เลยจะดูจะดู คือณณจุดนี้ที่ลงมาถึงพี่เล็กบอกว่า downside มันต่ำแต่โอกาสที่มันจะมันจะกลับปรับตัวเพิ่มขึ้นไปแรงๆมันก็ดูน้อยเหมือนกันอะเราเราเราอาจจะต้องใช้เขาเป็นกลุ่มท้ายๆเหมือนกับกลุ่มแบงค์ไหมคะพี่เล็กที่อาจจะต้อง ชะลอไปก่อน
ใช่ถูกต้องครับนะ
อืม
ผมคิดว่า sector ท่องเที่ยวเนี่ยเราเราดึงรอได้พักใหญ่ๆเลยนะไม่จำเป็นต้องเร่งรีบนะฮะแล้วก็รอเวลาให้ราคาหุ้นมันมี discount นิดหนึ่งนะฮะอย่าง เอ โอ ที เนี่ย เริ่มก็สะท้อนข่าวลบแล้วแต่ถ้าจะให้ดีควรจะมี discount ลึกกว่านี้ครับ
อืม มองไปก็แถวๆสี่สิบห้าเลยนะคะพี่เล็กถ้าจะเอาลึกกว่านี้เลยอะ
<laughs> ดูดูทางเทคนิคได้นะครับ
<laughs> ค่ะอ่ะขอปิดท้ายอีกหนึ่งตัวที่มีประเด็นสำหรับใครที่บอกว่าโอ้ยลงมาแล้วก็ยังลงต่อแล้วยังจะมีขายหุ้นที่ซื้อคืนออกมาในตลาดอีกนะคือ K-Bank นะคะแม้ว่าจะยังไม่ได้ขายนะวันนี้ราคาก็ตอบรับข่าวนี้ไปเยอะอยู่พอสมควรนะคะ
จริงๆ ตัวกสิกรเนี่ยตอนนี้เทรดอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เท่า book ละนะฮะข่าวเรื่องการขายหุ้นกลับลงมาในตลาดเนี่ยเป็น sentiment เชิงลบจริงแต่ผลกระทบจริงเนี่ยไม่น่าจะเยอะแล้วล่ะหนึ่งก็คือมันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมดคือไม่ถึง ยี่สิบสี่ ล้านหุ้นนะครับแต่ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นทางเทคนิคนะฮะทางฝ่ายบริหารเองคงต้องการ flexibility นะครับเพราะว่า ถ้าไม่ขายหุ้นที่ ซื้อคืนกลับมาเนี่ยก็จะเป็นอุปสรรคหากมีความจำเป็นเร่งด่วนในอนาคตจริงๆว่าจะต้องการเงินเพิ่มทุนเข้าไปเนี่ยก็จะประสบความยากลำบากในการขยับตัวเพราะฉะนั้นเอาชัวร์ถ้าเปิดรูมไว้แต่ดูแล้ว
อืม
ด้วยเงินกองทุนกับสินทรัพย์เสี่ยงที่มีอยู่เนี่ยก็ยังมีเพียงพอและระดับการการสำรองก็ตั้งไปเยอะในช่วงของไตรมาสสองที่ตั้งไปถึง สองหมื่น ล้านนะครับผมคิดว่ามันมันกระทบในเชิง sentiment ว่าว่า ส่งส่งส่งเรียกว่าปัจจัยลบเข้ามาแต่ในเชิงปัจจัยพื้นฐานจริงๆจังๆเนี่ยมันไม่ได้กระทบแยะขนาดนั้นราคาหุ้นกำลังลงมาทดสอบจุดต่ำสุดที่เคยเกิดขึ้นตอนช่วงมีนาคมนะฮะสัญญาณทางเทคนิคเป็นลบนะฮะก็
<chuckles>
อย่างนี้รอได้ไม่ต้องรีบถึงแม้ว่า ราคาหุ้นจะลงมาเหลือครึ่งหนึ่งของมูลค่าตามบัญชีแล้วก็ตามทีครับ
อืมเพราะว่าตอนที่เห็นข่าวนี้ก็ตีความกันไปใหญ่เลยนะคะเรียกว่าทำไมเอ๊ะทำไมเขาก็ตั้งสำรองเยอะอยู่ทำไมถึงยังต้องการกระแสเงินสดเข้ามาอีกคิดกันไปใหญ่คิดกันไปโน่นเลยนะคะแต่ที่สำคัญก็คือตอนเขาซื้อคืนเขาซื้อตั้งร้อยสามสิบสี่เนี่ยแต่พอตอนจะขายเห็นตัวเลขแปดสิบแล้วมันก็แบบอื้อหือ
ก็ ก็ก็ไม่เป็นไรฮะก็ขาดทุนนิดหน่อย
<laughs>
นะฮะเล่นหุ้นมีมีกำไรมีขาดทุนนะฮะ
<chuckles> อ่ะอันนี้อันนี้
แล้วก็แจกอันนี้แล้วอันนี้ก็คือแจกกับผู้ถือหุ้นด้วยนะฮะเป็น
อืม <chuckles>
ให้กำไรกับผู้ถือหุ้นก็ไม่เป็นไรครับ
<laughs> อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีประเด็นแบบนี้จริงๆคือพอเรารู้ความเสี่ยงแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปเสี่ยงกับเขาอย่างเร่งด่วนนะคะพี่เราได้ก็รอไป
ฮะคือก็ตามสูตรนะฮะเวลาหลุดลงมาเนี่ยเราก็ปล่อยให้คนอยากขายปล่อยให้เขาขายซะให้เต็มที่ก่อนแล้วเริ่มเห็นฐานราคาแล้วค่อยหาจังหวะซื้อกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะเอากลับมาดูที่เซ็ตตอนนี้เซ็ตกลับมาบวกได้หน่อยๆค่ะพี่เล็กสอง สามจุด หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด พี่เล็กบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ยังมีโอกาสซ่อนอยู่เหมือนกันนะระดับนี้หลายคนเริ่มเริ่มเริ่มกังวลใจกับโอกาสที่จะคว้าดีไม่คว้าดี เพราะว่าเห็นโล เห็นโลอยู่ทางด้านซ้ายมืออยู่แวบๆไหวๆอยู่ พี่เล็กแนะนำยังไงดีคะสำหรับกลยุทธ์
ลงมาเร็วมากนะฮะหลังจากหลุด หนึ่งสามสี่ศูนย์ หนึ่งสามสองหก ก็ไหลเร็วอย่างไรก็ดีเนี่ยมันลงมาใกล้ๆตรงจุดต่ำสุดก่อนหน้านี้ที่ใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อยจุด หนึ่งสามศูนย์หก นะครับคิดว่าแถวๆนั้นเนี่ยน่าจะมีลักษณะของการเด้งทางเทคนิคได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ติดหุ้นอยู่นะรอจังหวะตลาดฟื้นนะแล้วค่อยลดพอร์ตดีกว่าครับ
อืมได้ค่ะพี่เล็กวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งมุมมองจากพี่เล็กนะคะ พี่เล็กบอกว่า คือพี่เล็กอยู่กับเรื่องของ fundamental อยู่กับเรื่องของปัจจัยพื้นฐานเนี่ย คือบางทีเราเห็นตัวเลขตอนแรกเราจะแบบตกใจ เราจะเห็นพอมันมีแรงขายปุ๊บ เราก็จะแบบจะขายตามภาพของเมื่อวานนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นการขายขายตามกันลงมาด้วยหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือลงมาเทสตรงโลนี้ละ แล้วก็มีการยื้อๆสู้กลับไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรที่ที่เป็นเหตุให้เราต้องกังวลใจมากขึ้นส่วนหุ้นรายตัว ส่วนหุ้นรายตัวก็ยังคงเน้นย้ำว่ายังคงต้องไปดูในเรื่องของผลประกอบการอยู่นะคะ